เหมือนนางสาวไทยเลยทรงผมนางสาวไทยเลยนะ นางสาวไทย เดี๋ยวป้าจะมารื้อออกแล้วนะคะ เห็นข้างหลังไหม สามคืนสี่คืนแล้ว นี่เรามารื้อออกแล้วสางออกอย่างนี้นะคะ เอาน้ำมันใส่ สางออก เอามือนี่ละสางค่ะ มันจะเอาหวีหวีนะ ถ้าเราจะ ให้ทำอีกแบบหนึ่งทรงหนึ่ง เรายังไม่สระมันก็จะอยู่เป็นอาทิตย์นะคะ มันจะเป็นฟาร่าเลย ถ้าเราไม่สระ ก็จะแตกอย่างนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันก็จะได้ผมเยอะขึ้น เพื่อนๆ ผมทรงนี้ไปงาน ราตรีก็ได้นะคะ ไปงานแต่งงานเพื่อน เบาๆ เป็นทรงฟาร่าเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนจะมัดแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมความหยิกมันยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวป้าจะสาแล้ววันพรุ่งนี้ ป้ามาพูดให้ฟังเฉยๆว่าเราทำแบบนี้ก็ได้นี่ ไปงานไปวัด ไปวัดไป ที่ทำงานอำเภอข้าราชการ หรือทำอยู่บ้านก็ได้ง่ายๆค่ะ